เอาด้านหนึ่งดันที่กลางลำตัว
ครับ
จากนั้นปลุกเรียกครับ สมมุติเป็นเพื่อนเราชื่ออะไรเรียกเลยครับ
คุณ
เออ เรียกถูกคนพอดี
คุณเป็นไงบ้างครับผมคุณ
ไม่มีการตอบสนองครับ
ครับผม
จากนั้นมีพนักงานเดินผ่านมาหนึ่งคนครับชี้เลยครับให้
ครับ ครับพี่โทรหา169นะครับผม
โอเคครับ
ไป บอกคุณปอนโทรหา
ครับพี่โทรหา1669นะครับผม
โทรแล้วครับ
โอเคครับสุดยอดครับรู้เร็ว จากนั้น
ครับ
เอามือวางที่หน้าขาครับมือ
ครับ 2 5 6 7 8เงียบครับผม
เขาหัวใจหยุดเต้นแล้วครับ
ครับผม
มองตาเป็นไงครับ
ไม่กระพริบครับ
มองหนุ่มหน้าท้องแล้ว
ไม่กระเพื่อมครับผม
มองแขนขาแล้ว
ไม่ขยับครับ
โอเคครับนี่คืออาการของคนหัวใจหยุดเต้น
ครับ
นี่คืออาการคนหัวใจหยุดเต้น หมาก็ต้องเอานี่เด้อหมาก็ต้องเอานิ้วสองนิ้วไปอัง ก็ต้องอังครับเบิ้งแค่นี้พ่อครับเนาะ จากนั้นทำไมครับหาตำแหน่งการกดครับกึ่งกลางระหว่างหัวนมครับ
ครับผม ครับ
วางส้นมือลงไปครับ วางส้นมือลงไป กดแล้วครับ งั้นล็อก
มันใหญ่ตีมนมกับ
ตีลง
แขนตึง
ครับ
มีข้อศอกตึงแขนลำตัวได้ยกก้นขึ้นอีกครับ
ครับ
เอามือไปจับนมเขาเอาไว้
อีกนิดนึงครับ ครับถ้าพร้อมแขนตึงตลอดนะครับ
มือมันใหญ่
ครับ
2 นาทีจากนั้น200 ถึง 240 ครั้ง
ครับผม
แต่จะให้สวยก็ต้อง220พร้อมเริ่ม6 7 8 9ช้ากว่านี้ครับ โอเคครับ คิดเอาลึกกว่านี้นะเจ้า ในเท่าใดหลังว่ามีไฟนำจะคน
เท่าไหร่ครับ เอาคือหล่อจังเลยเนี่ย
ผมไม่ฝึกบางหม่องเขานับแบบนี้ครับ10 20 30เขาเที่ยวแล้วคุณนะ เราจะไม่เร็วมากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเร็วเกินไปหัวใจมันจะบีบ การกดก็คือว่าเรากดไปเนี่ยถ้าเราจิ๊ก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 เนี่ย หัวใจมันโดนบีบอย่างเดียวครับ มันบีบแล้วมันไม่คลายหลักการทำงานของหัวใจคืออะไรครับ บีบคลายบีบคลายบีบคลายเนาะการที่มันบีบคลายบีบคลาย
ครับผมครบแล้วครับ 220 ครั้งครับ
โอ้ยนับได้แค่
ครับผม
30 เถื่อ
หลายคนครับหลายคนต่อกันครับ
โอเคครับ
ครับผม
เอาวางมือไว้ครับวันนี้
ครับผม
นับ1 ถึง 8 เอาเลยครับ
ผมสถานการณ์ครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับผม
ฟื้นยัง
ฟื้นแล้วครับผม
มองตากระพริบ
ครับผม
หน้าอกหน้าท้องกระเพื่อม
ครับผม
แขนขาขยับ
ขยับครับ
นอนตะแคงเลยครับนอนตะแคงเลย
ครับผม แต่เราคนละ
โอเคตบมือครับ รออีก2ท่านครับมาเมื่อยดีแล้วกดปั๊มหัวใจครับมันไม่ง่าย
เมื่อยแล้วกดเริ่มก็
เพราะมันกดลึก2นิ้วนะครับ2.4 นิ้วหรือว่ามันกด
หนักได้
เลิกไหม อ้าวกำแขน ประเมินสถานการณ์ครับกางแขนออก ประเมินสถานการณ์ไฟควันน้ำมันแก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำสถานการณ์ปลอดภัยยกนิ้วโป้งขึ้นครับ
นั้น
ยกนิ้วโป้งขึ้น จากนั้นเอามือลงเดินหาคนเจ็บครับ คุกเข่าลงไป กางขาออก เข่าด้านหนึ่งดันที่หัวไหล่ เข่าด้านหนึ่งดันที่กลางลำตัว จากนั้นทำการเรียก ด้วยวิธีการตบที่บ่าเริ่ม
ใส่
เป็นไงบ้างครับ โอ้ยจังหวะคนดีแห้งตึ๊ดเอาใหม่
วนเป็นไงบ้างครับ
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงคุณเป็นไงบ้างครับ
เรียกใส่
คุณครับโอ้ยเราก็ใจเย็นโอ้ สมมติเป็นงูเห่าลองเอิญงูเห่าสักคนหนึ่งนะเอิญ
ไอ้นั่นอีกแล้ว
ไอ้นั่นไอ้นั่น
ไอ้นั้นเราไม่ตื่นครับดังนั้นท่านขอความช่วยเหลือเลยครับ
ไอ้โทรหา169เลยนะครับ
เบอร์อะไรครับ โอ้ปลาเราโตเร็วไง เหมือนกับโทรศัพท์ติดตัวตลอดครับ จากนั้นทำไมครับเอามือวางที่หน้าขาครับประเมิน
แปด
1 2 3 4 6 7 8โอเคครับ คนนี้เป็นไงครับหัวใจหยุดเต้นแล้วบอกผมหน่อยมองจากอะไรบ้างเขาหัวใจหยุดเต้น
จากตาครับ
ตาไม่กระพริบ หน้าท้องไม่กระเพื่อม แขนขาไม่ขยับ นี่คืออาการของคนหัวใจหยุดเต้น เมื่อเขาหัวใจหยุดเต้นแล้ว หาตำแหน่งการกดเลยครับ กึ่งกลางระหว่างหัวนมทั้งสองข้าง
อุ้ยกำเลยใช่ไหม เคยชิน
มันร่วมมือพอดี
กลางใช่
เอาส้นมือลงไป ไอ้เจ้าไปไอ้เจ้าด้านข้อเขา เอาไปด้านข้อเขาไว้ จากนั้นงัดปลายนิ้วด้านล่างขึ้นครับ เอาปลายนิ้วของล่างงัดขึ้นครับ แงน ล็อก
กำในกันเลยนะ
ล็อกมาเลย
กำในกัน
งัดขึ้นงัดขึ้น แงน
นะกำต้องการนี่
จังหวะแขวนดีเลย
โยกอีกครับ ยกต้องเลยครับโอเค มาพร้อม2 นาทีจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าพร้อมเริ่มครับ1 2 3 1 2
แรงลึก
ไอ้เจ้าซอยโพน
ๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคตามหลีนะครับไปเลย นับซอยแล้วเลยนะครับเด้อ
ครบแล้วครับ
101 102 103 104 105 106
200
อะไรเหรอ
200 2 นาทีนะครับอย่าเสียจังหวะ
ได้เท่าไหร่ล่ะครับ
ครบแล้วครับ
เร็วโคตร เกินไปหัวหน้า
2 นาที120
ถ้าทำไม่ไหวให้ตะโกนว่า
มีใคร CPR เป็นไหมครับ
ไม่
มีใคร CPR เป็นไหมครับ
เอ้ยผมไม่ไปซอยเนี่ย มีใครทำCPRเป็นไหมครับ
มีใครทำ CPR เป็นไหมครับ
เอ้ยไม่ได้
ครบแล้วครบแล้ว
ไม่แล้ว
อ้าวสมมุติครบ2 นาทีแล้วเนาะท่านเนาะ เอามือว่างหนาขาครับ นับครับบัดนี้ประเมิน
แปด
1 8 3 4 5 6 7 8
เขาฝืนยังครับ
ฟื้นแล้วครับ
เบิ่งตาแล้วเป็นไงครับ
กระพริบครับสองกระเพื่อ
โอเค
แขนขาขยับครับ
แมนเปิดทางเดินหายใจเลยครับนอนตะแคงครับ อ้าวลุกครับ ตบมือ เป็นอย่างมาจังตะแคงซ้ายถูกไหมครับ เพราะฝั่งขวามันจะมีเส้นเลือดใหญ่นะถ้าเรานอนทับทางขวานี่มันจะทำให้เลือดเราไหลเวียนไม่ปกติ